สวัสดีครับขณะนี้เรากำลัง นำแบตเตอรี่ ของ Green Power Max Mat นะครับ รุ่น X3 รุ่น X3 ที่เมื่อคลิปคราวที่แล้วเราได้ทดลอง มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าแบตมัน ชาร์จได้ 15 ครั้ง นะครับแบตลูกนี้ชาร์จได้ 15 ครั้ง แล้วก็พลังงานหมดคือวนหมดนะครับ ตอนนี้เราเอาแบตตัวเดิมนี่นะครับ แบตตัวเดิมนี้ไปชาร์จใหม่ไป recharge ใหม่ recharge ใหม่หมายความว่าแบตนี้สามารถ recharge ให้มันฟื้นขึ้นมาใหม่ นี่นะครับชาร์จติดนะครับ recharge ใหม่แล้วนำมาสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งมันชาร์จติดนะครับ ชาร์จติด ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฮะ ชาร์จติด3 ครั้งแล้วยะ3 ครั้งแล้วนะครับชาร์จติดนะครับเพราะฉะนั้น แบตโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆ หรือถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยถ้าพลังงานหมดก็หมดเลยแบตตายเลยต้องซื้อใหม่ แต่ supercapacitor ของ macbat นี้ แม้แบตหมดแล้วนะครับวนหมดพลังงานหมดเอากลับมา recharge ใหม่มันก็ยังใช้งานได้
พร้อมแล้วห้าแล้ว
นะครับนี่คือความ
ห้าแล้ว
Amazing ของแบตเตอรี่ supercapacitor นะครับ ตายแล้วฟื้นได้ พูดง่ายๆคือตายแล้วฟื้นได้ เป็นแบตเดียวในโลกนี้นะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่ แบตที่ ชาร์จได้หลายรอบได้หลายครั้งนะครับ แล้วการใช้ได้ยาวนานกว่าแบตทั่วๆไป มากกว่า 5 ปีหรืออาจจะถึง 10 ปีแล้วแต่ การดูแลรักษาการใช้งานนะครับ เนี่ยชาร์จได้เรื่อยๆชาร์จได้เรื่อยๆชาร์จได้ตลอดนะครับ
ชาร์จแล้วเดี๋ยว ชาร์จแล้ว
ชาร์จได้ตลอด
เก้าแล้วอ่ะ
นะครับ กับเครื่องยนต์เบนซิน Toyota Revo เครื่อง 2,700 ซีซีนะครับ เครื่องเดิมรถคันเดิมนะครับ ครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยคุณ แม็กคามารอนเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้นะครับ มาทดสอบด้วยตัวเองครับ อยากให้ ผู้ชมนะครับได้ติดตามดูว่า ประสิทธิภาพของ macbat ตัวนี้ ดีมากนะครับเป็นแบตรุ่นที่น้ำหนักประมาณ
แล้วล่ะ
1 กิโล 1 กิโลเศษ แต่ถ้าเป็นแบตตะกั่วทั่วไปอ่ะรถรุ่นนี้หนักถึง17 กิโล หนักถึง17 กิโล
20ยัง
แต่แบตเตอรี่ macbat นี้
ฮะ เอา
1 กิโลเศษ
20 เลย
กี่ครั้งแล้วครับ
15
15 ครั้งแล้วนะครับ
เอา20เลย
นี่ชาร์จไป15 ครั้งแล้ว นี่ครั้งที่16แล้วนะครับครั้งที่16แล้ว นี่คือเรา recharge มาครั้งที่2นี่ชาร์จมากกว่า15 ครั้งแล้วนะครับ คุณแม่คาเมล่าบอกว่าจะให้ได้20เลย17แล้วนะครับ18 18แล้วนะครับ19 19ครั้งครับ โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับเจ๋งเป้งไหม
เจ๋งเป้งเลย
เจ๋งเป้งไหมครับ
เจ๋งเป้งเจ๋งเป้ง
เจ๋งเป้งนะครับ โอเคครับ20ครั้งนะ20ครั้งเอา
เอาหรือเปล่า
พอละแค่นี้ละพิสูจน์ได้แล้วว่ามัน แบบประสิทธิภาพมันดีมาก ค่าไฟเสถียรนะครับพลังงานเหลือเฟือ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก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 ทุกๆคน